วันนี้ครอบครัวเรานะครับกำลังจะไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามนะครับ ไปเมืองแห่งสายหมอกทางตอนเหนือที่มีชื่อว่าซาปาครับ เมืองเล็กๆในภูเขาสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ที่สุด ในเทือกเขาของตอนเหนืออยู่จังหวัดลาวกาย ตั้งอยู่บนความสูงเหนือระดับทะเลที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร และที่นี่ครับ มีภูเขาที่ชื่อว่า Fansipan เป็นสถานที่ที่ไม่ควรพลาด เมื่อมาเที่ยวซาปา ประเทศเวียดนาม ภูเขา Fansipan ได้ฉายาว่าเป็นหลังคาแห่งอินโดจีน เพราะภูเขาแห่งนี้มีความสูงกว่า สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมตร เหนือระดับน้ำทะเล อันนี้คือหมอกหนามาก อยู่ละ
ห้องโคตรสวย
โอ้สวย โอเค เรากำลังจะไปกินบุฟเฟ่นานาชาตินะครับ อ่ากำลังถึงเวลาขึ้นกระเช้าเออ ใช่ ภาษาไทย อ่ะ เริ่มหนาวแล้วเห็นไหม
หนาวมากเลย
ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ก็ผ่านตม.เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปเกต เราไปที่เกตห้าวันนี้ เฮ้ยเหนื่อยไหมลูก ฮะ ตรวจของเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย อ่า ออกต่างประเทศมากี่ปีแล้ว
สามปี
โอ้สามปีนะไม่ออกต่างประเทศเนี่ย นี่เป็นทริปแรกนะครับ ถึงหน้าเกตแล้ว หน้าเกต อยู่เกตห้านะครับ เกตห้า เดี๋ยวต้องขึ้นรถบัสไปต่อ อะไร เอาใหม่ อะไรนะ อะไร มันร่าเริงจริงๆเลย สนุกไหม อยากไปไหม
อย่า
อ่ะตอนนี้ถึงบนเครื่องแล้วนะครับอยู่กับแม่ตอนนี้ ไม่ได้นั่งรวมกัน เป็น ถึงแล้ว และแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินนอยใบ จังหวัดฮานอยประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยครับ เราใช้เวลาเดินทางไม่นานนะครับ เพียงชั่วโมง สี่สิบห้า เท่านั้นนะฮะ ฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามนะครับ เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากโฮจิมินห์ ถ้าพูดถึงเวียดนามนะครับ แน่นอนว่าจะต้องมีฮานอยอยู่ใน list ของใครหลายๆคนแน่นอน อ่า มาอยู่นอกสนามบินแล้ว
เอากระเป๋า
ฝนตก
ฟ้าไม่ต้องกางร่มก็ได้
ฝนตก ทำไมอ่ะ
จะหนูใช้อันนี้แทนก็ได้
เดี๋ยวมันซึมหรือเปล่า
ไม่ซึมค่ะ เฮ้ยมาลาดนะ
แหม่ เที่ยวต่างประเทศไม่เคยเจอฝน โอ้ย ฝนตก ผู้ประสบภัยฝน
ไม่โดนไม่โดน
ฮะ หลังจากออกจากสนามบินแล้ว พวกเราจะเดินทางขึ้นไปทางเหนือของประเทศเวียดนาม นั่งรถอีกประมาณ ห้า ชั่วโมงครับ เพื่อขึ้นไปที่เมืองซาปา เมืองแห่งสายหมอกกันครับ เนื่องจากเราเดินทางในช่วงของปลายฝนต้นหนาวครับ เพื่อขึ้นไปที่ Fansipan จะได้อากาศไม่หนาวมาก แล้วก็ปลายฝนต้นหนาวเนี่ย เรามีความเชื่อว่าหมอกจะสวย เราจะได้มีภาพสวยๆกลับบ้านกัน แต่พอมาถึงผิดคาดครับ คุณพระพายุเข้าพอดี ตลอดทางที่เราเดินทางครับ ฮานอยไปถึงลาวกาย อากาศชุ่มฉ่ำครับ แต่ว่าโชคดีที่ฝนยังหยุดให้เราบ้างปริยะระยะฮะ ขับรถมาได้สองชั่วโมง พักรถหนึ่งรอบ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเรียบร้อยนะครับ มื้อแรก อันนี้เป็นมื้อแรกของทริปเราเลยนะครับ แวะที่ภัตตาคารโรงแรมจังหวัดระหว่างที่จะไปลาวกายนะครับ บรรยากาศก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ เริ่มมีหมอกปกคลุมทั่วเมือง บอกเลยว่าอากาศดีมาก หลังจากนี้เราก็จะเดินทางอีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ ขึ้นไปที่เมืองซาปา เมืองสายหมอกกันครับ เป็นไงครับ พอขึ้นมาถึงเมืองซาปา เมืองที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เมตร สมชื่อเมืองในสายหมอกจริงๆครับ ผมถ่ายระหว่างทางเนี่ยคือครอบครัวเราว้าวมากจริง อากาศก็เริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ มาถึงแล้วครับ เวลาที่เรารอคอยครับ โรงแรมที่เราจะใช้พักที่นี่ครับ เราพักกันสองคืนนะครับ ที่โรงแรมลาคาซ่าโฮเทล จุดเด่นของโรงแรมนี้นะครับ อยู่ในตัวเมืองซาปาเลยนะฮะ เดินทางไปแค่ ก็คือใช้เวลาเดินเนี่ย อีกแค่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรเนี่ย เราก็จะถึงที่ที่เที่ยวสำคัญของซาปานะครับ เช่น ตึกซันพลาซ่าครับ จุดที่เราจะใช้ขึ้นภูเขา Fansipan ในพรุ่งนี้ จัตุรัสซาปา โบสถ์นอตเทอร์ดัม อยู่บริเวณนั้นทั้งหมดเลยฮะ ก็เดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จปุ๊บเนี่ย เย็นๆครอบครัวเราก็จะไป survey ซะหน่อย ถ้าฝนไม่ตกนะ ลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
นี่คือการถ่ายรูป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ซาปาค่ะ
ซาปาเหนือหรือซาปาใต้
เวียดนามเหนือค่ะ อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ซาปาใต้
เหนือ
<laughs>
วัยรุ่นที่มา
อ่า โอเค อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆจัตุรัส ซาปานะฮะโย โยโย่
โย โย ไม่ลิน เอามาพร้อมๆกันหนึ่งหนึ่งสองสามโย
โย่
จัตุรัสซาปาเนาะตรง ตรงซันพลาซ่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีโบสถ์
ว่าลง
โบสถ์ด้วยนะฮะ ตรงกลางจะเป็นพื้นที่ทำกิจกรรม ครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปตรงโบสถ์ก่อน อากาศก็ค่อนข้าง ชุ่มชื้นนะฮะ
อย่างที่บอกครับว่าเราลุ้นว่าฝนเย็นนี้จะตกไหมนะครับ สรุปว่าตกนะครับ แล้วก็แรงมากด้วย ทีแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเออออกไม่ได้แน่ๆนะฮะ แต่ว่า ก็ไปๆมาๆตอนแรกว่าจะออกสักสี่โมงเย็น แต่ว่าพอฝนตกปุ๊บเนี่ยมันก็เกือบทุ่มหนึ่ง แต่สุดท้ายครับเราก็ไม่ย่อท้อครับ ถึงว่ามันจะเฉอะแฉะ สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าครอบครัวเราเนี่ยก็พร้อมลุยครับ เรื่องเที่ยวเนี่ยครอบครัวเรา
อันนี้พื้นที่สวยมาก
เราต้องไปให้สุด บรรยากาศดีๆขนาดนี้นะครับ ขอเต้นสักหน่อยก่อนนอน หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ต่างประเทศคือฉันยิ่งใหญ่พอฝนตกที่ไร
อะไรฝนตกอะไรเริ่มถ่าย สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองที่อยู่ซาปานะครับ เราตื่นกัน เอ่อ หกโมงครึ่ง ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสิบสามแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะ บรรยากาศก็ ประมาณนี้เลยฮะ เป็นเมืองสายหมอกนะครับ แล้วก็พอดีว่ามันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ทำให้มีฝนลงมา แต่ว่าหมอกเนี่ยก็ค่อนข้างหนานะฮะ ดู นะ หมอกรอบๆตัวเลยนะฮะ อ่า แล้วก็นี่ มีคนเตรียมตัวนะครับวันนี้จะขึ้นเขาฟาซิปันนะครับ
น้ำมะนาวน้ำมะนาว
ฮะ น้ำมะนาว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน
อยู่ในหมอกอีกแล้วจ้า อยู่ในหมอกแล้วจ้าเนี่ยตอนนี้ ดูไม่เห็นอะไรจริงๆ คือเมื่อกี้ยังโล่งอยู่เลยนะ หลังจากฝนหยุดปุ๊บ ใช่ใช่
ไปคือเพื่อน
มารถมาแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ วันนี้เราจะขึ้นภูเขาฟาซิปันกันนะครับ
เจ้า ภูเขาไฟที่ต้นน้ำเนี่ย
นี่ก็ก่อนขึ้นนะฮะฝนก็มีโปรยปลายมานะครับ ตอนเช้า อ่าแล้วตอนนี้ฝน
หมอก
เอ้ย ฝนหยุดแล้ว พอหยุด ฝนหยุดปุ๊บเนี่ยหมอกก็จะมา เมื่อกี้คืออากาศมันเปิดมากเลยนะ อ่า แต่ตอนนี้เนี่ยคือ มันหมอกลงทั้งเมืองเลยนะครับ เป็นเมืองในหมอกอีกแล้วนะฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเดี๋ยวหมอกหายเดี๋ยวหมอกมา ไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไปซันพลาซ่ากัน เดี๋ยวรถคันนี้ ไปขึ้นเลยหลบขึ้นเลย ไปซันพลาซ่าไปขึ้น กระเช้า ไปเดี๋ยวไปเจอกันไปเดินทาง go go go
บริเวณนี้ครับเป็นจุดที่เรามาเมื่อคืน ตรงจัตุรัสซาปา จะเห็นว่าเหมือนอยู่คนละโลก ตอนนี้คือหมอกหนามากจนมองอะไรไม่เห็น เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ อากาศตอนนี้ประมาณ สิบ กว่าองศา อากาศโรแมนติกมาก ใครมาคนเดียวนะครับ ตายแน่นอน บอกเลยโคตรเหงาเลยที่แรกที่จะมาแวะกันนะครับ
ใช่
ก่อนขึ้นเขา Fansipan ก็คือโมนาคาเฟ่ครับ เพราะว่าไกด์บอกว่าขึ้นตอนเที่ยงเนี่ย Fansipan จะสวยกว่า และตอนที่ตอนนี้เราก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะมีฝนไหม Fansipan จะอากาศปิดหรือเปล่า ลุ้นต่อไปครับ อยากได้ภาพที่สวยกลับบ้าน ผมขอแบ่งคลิปเมืองซาปาฟาซิปันไว้เป็น
แค่
สอง อี พี นะครับ เพราะกลัวว่ามันจะยาวเกินไป
ภาพที่เราต้องการ
อี พี สอง เนี่ยเราจะไปที่โบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองซาปา
ก็คือหมอก
และขึ้นไปหมู่บ้านกัดกัด หมู่บ้านของชนเผ่าม้งดำในเมืองซาปา และไฮไลท์สำคัญครับ ของทริปนี้ คือผมจะพาแม่ไปพิชิตภูเขาฟาซิปัน จะทุลักทุเลแค่ไหนโปรดติดตาม อี พี สอง แล้วพบกันครับ